เฮ้ย แอปนี้ใช้ได้ โอเคก็กราบสวัสดีสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบผีประตูด้วยนะครับ วันนี้เราก็ใช้แอปอัดอันเดิมเนาะไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เสียงน่าจะเป็นปกตินั่นแหละ แอปเมื่อกี้ ที่เราคลิปเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าอะไร แต่ผมเปลี่ยนมาแอปใช้แอปอันนี้แอปเก่าที่ผมเคยใช้คลิปเก่าคลิปแรกแล้วก็ไปดูได้นะครับไม่รู้เลย แล้วก็เป็นอันนี้แหละครับต้องลองดูว่าถ้าเล่นเกมมันจะได้ไหมแต่ถ้าเล่นเกมแล้วมันได้ยินเสียงผมก็จะไม่อัดคลิปเลย ก็ได้ยินเสียงปกตินะครับผม เราสำหรับก็กราบสวัสดีสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบผีประตูหรือเรียกสั้นๆว่าแบบดอนะครับ ก็ เวลาอัดคลิปแล้วมันโคตรแหลกเลย เจอบ่ อายเจอบ่อายเจอบ่ จะไปทำอย่างนี้บ่ ที่ให้แต่ค่อย สตอรี่เอาไปเป็นจ้า อายขอโทษนะทำไมแค่อายขอ โอเครู้อยู่แล้วว่าเสียงพัดลมมันต้องทำอะไร ไปหาเรื่องเหนือไม่กินนะ ก็มีนะพี่ แก้ไขปริศนาหาสวิตช์ปยอ ไม่ผมยิงดิ ก็ไปไวกว่าเพื่อน แล้วจะยอมทำไม เดี๋ยว แล้วไป เสียงฝนก็แล้วไป แต่คงไม่มีใครมาบิดรถแถวๆนี้หรอกใช่ไหม ก็คิดว่าแค่เลย เอ้ย ไฟปิ๊บไฟปิ๊บ ไฟปิ๊บไฟปิ๊บ ไปเจอตัวดำเพิ่มมา ไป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 แถวนี้มีแต่คนตึงๆนะ ตายตายแมปวิ่งเนี่ย อะไรมืดมืดสวยเพื่อนซื้อมาระวังเสียงจูดด้วยนะ สวยห้องนี้ห้องนี้ปกติ ไฟก็ปก ห้องนี้ก็หาสวิตช์เหมือนเดิม เฮ้ยเจอแล้ว โอเค บอกไปฟาร์มไป สงสารอ่ะ นั่งยองกันทำไม มาก่อนได้เปรียบ โอ้ย อ้าว ไปถึงตั้งแต่ตรงนั้น เทนะว่า ฮะ มันแล้ว ไปไป ทำไมจะไป เวลาถ้าเราจะประตูไว้จะให้เราออก เพื่อป้องกันไอ้ลูกตา แต่ถ้า ไฟกระพริบ ฟังเสียง มันจะมีเสียงเหมือนเด็กแว้น เฮ้ย เดี๋ รื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเกิดลิ้นชักนะครับ เออไปสักที ไม่ใช่เพื่อนแกไปห้องอื่นหมดแล้วนะทำไมแกคนเดียว เอาเฮ้ย นี่ไม่ทำเลย เช็คว่า ผมไม่เอ็ดเออ เพื่อนถามหน่อยทำไมมันล้มอ่ะ ยองกันทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนทำอะไรเราทำตามหมดเลยนะ คือแบบเราเล่นไม่เป็นอ่ะเออ โอ้อย่ายองดิว่า เดี๋ยวมัน อืม เพื่อน นายมีไฟอ่ะทำไมจะมีไฟ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลย100%โอ้ ไม่ตายเหรอเพื่อนเราอยู่สู้นะ อีซิก ไม่เคยผ่านเลย ไอ้นี่ก็ยอม อะ โอ้สุดท้ายเพื่อนก็เป็นลมแดดลมแดด เมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลยแค่เพื่อนมันไฟ แต่เพื่อน เฮ้ย เพื่อนจะไปด้วย โอ้เพื่อนมันไม่ทำขนาดที่แบบต้องให้ไปแคะอันนี้หมดเลย อะไรของ แต่ไม่นานก็จะลงเลย เพื่อน เพื่อนไม่ต้องเลยเพื่อน เพื่อนอายุ300แล้ว ไม่เสียง 300ที่เพื่อนไม่ทันแล้ว โอ้เพื่อน เป็นกำลังใจ เสียงจิ้งจก นายอย่าไปกลัวนะว่าแค่เสียงจิ้งจกร้องอะไรนะ สมุดอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นได้ไง เออเดี๋ยวต้องไปเอาเฟซก่อนแน่เลย มันอยู่ไหนก่อน เพื่อนมันเดินมาแล้วเพื่อนเพื่อนในเข้าตู้เพื่อนเพื่อนเข้าตู้เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเข้าตู้เพื่อน มันไม่ได้ยินเสียงกันเพื่อน เพื่อนในเรื่องของมันเนี่ยกดปุ่มมาใช้ซะเพื่อน น่าสนใจนะ คือวอร์เดน คือวอร์เดนเรื่องไหนไหนออกนะ เรื่องมันคือวอร์เดน มันคล้ายมาก มันไม่มีตา มันตั้งแต่อยู่ มีปากกาซ้าย เราต้องเก็บหนังสือ มามามา มา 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 เออเนี่ยมันฟังไทยไม่ออก โอเค โอ้ผมก็โต อยู่น่ารักกันมั่ง โอเคก็คือเราเท่านี้ก่อนนะครับ คิดไปเป็นหลายรอบเลยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับผมนะครับบ๊ายบาย